สวัสดีครับอยู่กับผมดักไนท์นี่ก็อยู่เกมเดมอนอีพีที่สองแล้วครับผมอย่าอย่าอย่านี่ครับอยู่กับหุ่นคู่ใจของผมอีกแล้วครับผมมาระหว่างนั้นผมขอดูซิว่ามันสามารถปร,ปรับปรุงของอะไรได้บ้างนะอาวุธใหม่ใช่ไหมดูซิมีอะไรอ๋อมีนี่มาใหม่ไม่ใช่ดิอะไรเนี่ย บอกาใส่ให้อยู่แล้วเหรอผมขอดูข้างนอกก่อนเอออ๋อนี่ยังใส่ให้อยู่แล้วโอเคโอเคแล้วมีอะไรอีกปะไม่น่าจะมีแล้วนะงั้นผมไปลุยมิชชั่นเลยแล้วกันครับัถว E เหมือนเดิมข้างล่างไปวันนี้เรายังไม่มีของอะไรสักอย่างนะครับต้องไปทำมิชชั่นก่อน This is whether your objective. Additionally, Scott has a precautionary complete and briefing over. Whoa! Easy there, Baldy. I'm gonna break the briefing terminal. Baldy! am big, bad, a twerp! I don't need no details. Let me get to reckon already. Bet you weren't expecting that, huh, rookie? Anyway, I'm Chill from Innocence. Nice to meet ya. And this loudmouth is with the Western Seven. His name is Big Bald. Uh. Hey, what was your name again? Big Bad Gargantua. Quit saying I'm bald. I'm only twenty-four. I just shaved my head, is all. Really? That look is like a choice you wanna die twerp ah! this is a private mission to investigate the border of another consortium's territory seems sketchy don't you think we can't leave any trace of our presence either that means we gotta procure weapons on site big deal i'm just gonna wreck everything i see even you two stay out of my way or i'll wreck you up <sighs> the western seven are all like him pretty much. Anyway, see you out there, rookie. Okay, I got a start gun. Why <laughs> scanning battlefield. Femto particle density is high. Long range radar is not available, but short range radar is not affected. Initiating each arsenal's data link, opening squad communications channel. So, no matter what we do, they can't see us from there. That is correct. Procure weapons for yourselves before you arrive at the designated area. Begin the mission. do what i want you two can kick rocks for all i care uh, and off he goes well ricky i guess we better get started i know we got dispatched empty-handed but all arsenals have universal weapon specs meaning if an enemy's using a weapon we can use it too you can either pick them off destroyed enemies or grab whatever weapons you find laying around. Scan complete. Displaying available weapons on your console. See, thor has got our backs. Just pick up a weapon, and she'll handle the calibration and configuration and whatnot. Uh, <laughs> gun. Okay. Oh, that's it. Oh, อ๋อเก็บของได้โอเคเก็บไปนี่เก็บดิโอเคกอเนี่ยทำไมไม่เก็บอ๋อมันนี่เฉยเหรออ๋อเป็นอะไรชื่อลิ้นเฉยโอเคอะไรเนี่ยฮะ เอาหมดเลยกันโอเคอย่างไรกันเดีเ๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงอ่ะผมปล่อยไปหนึ่งทีดิไล้เราเก็บเก็บของก่อนตอนเนี้ <c oughs> ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ <c oughs> โอเค โอเคมันต้องไปใกล้ๆกดเก็แล้วก็คลิกซ้ายโอเคมันจะเก็บปืนออกมาว้าวไปดิไปดิไปดิถือปืนคู่ครับตอนนี้โอ้โหเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ยังไงยังไงยังไงไปยิงไปยิงไปยิงไปเรียบร้อยโอเค ยิงไปยิงไปเลยย okay. Relax, relax. Okay. ิงไปเลยโอเคนีไหนขบวนหรอขบวนหรอมามามาโอ้ยโอโอเคเรียบร้อยมีต uh uh ัวนึงโอเคสวยขบวนขบวนขบวนขบปปืนปมปืนเรียบร้อย โอ้ไม่เหรอมาดิมาดิมาดิแล้วก็ขาาาาาาา้างบนมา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 อีกมาอีกยังไงยังไงโอ้ยไม่ตายทีตาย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 เออโอ้โหเขาจะตายได้โคตรถึกไหน,น,นอีกไหนอีกไหนการลูกกระเจามันก่อนทำการลูกกระจาะมันก่อนนี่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  โหนายจะหนีดิเอาไว้จะหนีจะหนีจะหนีโอเคโอเคโอเคยิ้มันยิ้มันยิ้มันได้ยิ้มันได้เดี๋ยวมันก็แตกเดี๋ยวมันก็แตกโอเคสวยแล้วก็ถังแล้วถังถังเหรอมาทำไมเรียบร้อยคือป้อมปืนป้อมปืนโอเคเรียบร้อยครับผม ใช้คอมพลีตนู่นอันนึงเรียบร้อยเรามาเขียนกระสุนก่อนก็เอ่อมาอ๋อเอาเซ็ตมิชชั่นคอมพลีตครับผมนี่โอ้โหเรียบร้อยไปกลับบ้านครับผม ได้เงินมาเท่าไหร่สามพันได้ปืนใหม่ด้วยว,ว้าวมามาชมปืนใหม่กันดีกว่าครับก็ไอที่แต่งแต่งของใช่ไหมเป็นลาทหารเหรอเออ ไม่อาผมว่าสีนี้เท่วกว่าลายไม่สวยแล้วก็เอออะไรมาใหม่นี่คือแต่งสีใช่ไหมยังแต่งไมได้แต่งรื่องนี้โอเคนันใส่ไปก่อนเอาเป็นสีเลยดีอ๋อขยายได้อะไรอย่างงี้ปะ่ะ โอเคครับ okay, ผมไม่ขยะแล้วกันผมเอาเป็นสีเลยเอาเป็นสีอะไรดีเอ่ยสีแดง okay. แล้วกันโอเคแล้วก็บอดี้บอดี้มีหรือเปล่าอา๋อมีเหมือนกันเหรอไม่เอาไม่เอาบอดี้ไม่สวยคนระับ มันจะมีแค่เล็กเ็กเล็กน้อยโอเคครับผมไม่เอาครับพอ,อก,ก่อนพอก่อนของแตกงนึงน้อยครับผมโอเคเรามาดูที่เออ่ของแต่งเปินมั่งอาวุธมันจะเป็นปืนใหม่ออเค ปืนแบบดีกแวบบ่าครับแล้วก็ข้างขวาก็แบบนี้โอเคแล้วก็ข้างขวานะ วุ้นเมลเลยมีบ้ยังไม่มีนะมีแต่ปืนอย่างเดียวใช่ป่ะโอเคเฮ้ยออกมาแตกงมาแต่งให้อยู่แล้วเหรอโอเคโอเคงั้นผมเปลี่ยนอย่างอื่นได้ป่ะโอเคยังไม่มีครับมีแค่ปืนอย่างเดียวมิชชั่นเลยทำเควสต่อครับผมแรงอีเหมือนเดิม ตอนนี้เงิเรามีอยู่เหมือนสองแต่ยังซื้ออะไรไม่ได้เลยอะโอ okay. เคจะถามเฟสและสารกันหมโอเคครับผมโอเค what are you so i just wish everyone would die well i just love breaking stuff i am so excited destroying facilities sounds way more fun than fighting little baby bots i bet zin's none too happy about immortals corrupting facilities in their own territory still it's not like the built in artificial intelligence and their drones can do anything to stop it from happening. Abyss and I will break you if your feeble old man brain gets corrupted. Won't be necessary. After all, immortals can't corrupt human minds. That's why outers like us make perfect mercs. Know what I mean? Maybe you would be better off dead. We certainly are. Scanning battlefield. Femto-particle density in this area is low. ไปไลยครับผมทำไมตึกหรอโอเคโอเคโอเคเสร็จล้อตึกพังครับผมมาตึกไปครับนั่ตึกไปโอเคแล้วก็ทำลายตึกอีกอันหนึงโอเคครับพังไปแล้วครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้เรียบร้อยนี่นี่นี่โอเคขบวนขบวนขบวนพร้อมปืนเหรอ เรียบร้อยครับผมไอ้นี่นูู่หูนูอย่างเยอะเลยโอเคแล้วยิงแล้วก็ยิงถ่านแล้วครับผมเรียบร้อยหมด4จุดนะครับเรียบร้อยหมกระสุนหมดเหรอโอเคนี่มีอะไรเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วก็ยิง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 โอเคโอเคเรียบร้อยครับผม ทำลานเรียบร้อยแล้วเลิกนู้ไหนต่ออีกอ๋อน Yo, ู่นนู okay. right, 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 right. ้นเป็นหลังเข้าเหรอวัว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 มาดิมาดิมาดิยังไงนะฮะจะวัดกับเราเหรอมาดิมาดิเรียบร้อยข้างล่างขล่างรถทางรถทางอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งยิงยิงถามก่อนยิงถามก่อนโอเคไหนไหนีนี้เรียบร้อยอีกสองจุดครับเลยสองจุด โอเคแล้วก okay, ็รถถังเรียบร้อยจุดเดียวครับเรียบร้อยแตกไปนู้นรถถังอีกแตกไปแตกปลแล้วก็ขโมนนู้นเหรอมีป้อมปืนโอเคจากไกลก่อนจากไกลก่อนโอเคถังเรเรียบร้อยแล้วก็นี่เสร็จ อีสองจุดเขาอีสองจุดจุดเดียวเรียบร้อยไม่ใช่คำพีสแล้วก็จะการลูกกระจกเหรอปล่อยลูกก็เบอร์ไปนี่ไงตะลูกถังเสร็จเราแล้วเก็บของมาครับอันนี้มีลูกถังอีสองสองสองถังเหรอสองลำสองลำโอเคโหมีอะไรอ่ะ โอเคไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะเฮ้ยอะไรวะโอเคไม่ใช่คอมพิดครับผมไปกลับครับผมได้เงินใม่สามพันห้าแล้วก็ลายใหม่ใช่ไหมเราอยากได้ปุ๊บมีดั้างอ่ะบกดาบอ่ะ ฮได้โลกโก้มาใหม่ใช่ไหมเฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้แต่วะอันนี้มันคืออะไรไมันคืออะไรมันคืออะไรเขาเขาได้เหรออ๋อโอเคไอส้สกีมอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรอะแล้วก็ เอะไรวันเนี่ยมีชั่นอ๋อโอเคดับเบิลถ้วยแล้วก็อนันอนี้แล้วกันก็นี่สองอันเลยคู่เลยโอเคพอก่อนพอก่อน นี่คือร้านอะไรครับนี่คือแลบแต่งตัวหรออ๋อแต่งตัวเรา,อเราโอเคไม่เป็นไรครับผมผมชอบแบบนี้ครับผมแต่งกว่แล้วโอเคดูที่ว่ามีของอะไรมาใหม่ไหมเออเหมือนไปไปใชายาเอ,อ่อเศษโอเคดูอย่างอือ่นเถอะช็อปโอเคนี่มีของซื้อของได้แล้วหรอมาดีมาดี ซื้อกะนี่อะไรเนี่ยโหห้าพันเลยอันเ,เนี้ยขอ้ถ้านี้เป็นเจ็ดเก้าสิบนี่มันมากขึ้นใช่ไหมเรียบร้อยโอเค มีอะไรเปล่าให้ซื้อไหมมันจะไม่มีอะไรแล้วหรอโหอย่างเดียวเองหรอโอ้โหต้องเล่นต้องมาเล่นต่อใช่ไหมก็เอ,อ่ออาวุธยังไม่มีอะไรครับโอเคก็ขายของได้ใช่ปะมีอะไรขายอ่ะขายก็ที่เรามีอยู่ขายนี้ทิ้ง เดี๋ยวดีเดี๋ยวโอเคหลังออกมครับผมไปมิชชั่นต่อครับผม,มจะมีของให้ใส่อ๋อเป็นอ้นี่ลายลายลายโอเคถ้ขอทำอีกเควสหนึ่งแล้วกันครับผมนัม้นมีมีฟีมิชชั่นด้วยนะผมไม่ทำผมทำแบบ เป็นเควส์เลยละกันเออไปคำสั่เสร็จะได้หกเงินหกพันโอเครายก,การสามอย่างนี้โอเคโอเคไปแล้วครับผม โอเคข้าดนั้นโอ้ยอย่างเยอะเลยก็ต้องเอาระเบิดไปนี่ไงอย่างนี้ไงแตกไปดิมามามาขอระเบิดขอระเบิดอีกขอระเบิดอีกโอเคปอมปืนปอมปืนมเอามาน้ามานาเรรยบร้อยกำล่งข้างล่งโอเคเครับผมนี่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 งตัวโอเค ขอกับของกับของก่อนเก็ของก่อนร้อยหนี่นอนีข้ข้างมานี้มานอยู่กับสู้กเรานี่ไปไหนออเพื่อเราเหรอโอเคโอเคข้างอยู่นี่โอเคนุ่นดำนึงเรรยบร้อยแตกไปจะสองคนนี้มาอีกแล้วนะ đo sát lung bayเลย, ok, à, ở khung láng khung láng đâu, mà mà đã mà đã, mà đi mà đi, nó như thế ui ui nó luôn luôn đấy, để con để con để con, ok ok, đi thồ, này này này, khung láng này khung láng này ok, aman phơi aman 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 Niềm nại, nè, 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 Damn! They were trying to cut us off from the rookie the whole time! Four! Do something! Assessing potential countermeasures. Too little too late. I thought they'd provide more entertainment than this. Oh well. Brother, how many years do you think we'll get shaved off our sentence for killing this one? <laughs> if you really want to know, Red, just flip the card and you'll have the answer but what about you not interested this one's all you then i'm gonna dig in accepted orbital has authorized the use of mirage limiter release mirage against berks and arsenals that's not gonna do jack just do it rookie take them down โอเคครับเอาอีเอาอีมามาเหมือนไปกินมงไปสายไปดิอู้โดนไปโดนไปโอ้โหเรียบร้อยไปดิเอาวันเอามันมันหนีไปไหนหนีไปไหนวู้ยแรงๆพวกเลยถึงกับหนีถึงกับหนีอ่ะบอกเลยโอ้โหมันหนีไปแล้วครับโอ้โหโอ้อกแล้วอย่ามายุ่งกับเราหุ่นเราอะ Okay. Um, uh, Drake? Right, Johnny. Okay. Mission complete. Right? This is my 6 okay, the existence of potential. The potential of existence. Words unravel, becoming threads once more. Threads comprising life itself, the world itself. The pattern woven by these threads has it emerged? Can you see it? Indeed, that is life. All these threads entwine with one's own. We are the same, and yet you are not me. Let's begin. มีแรงแรลงเราอัพแล้วครับผมเป็นแรงได้ว้าวดูซิมีของอะไรมาใหม่เปล่าอะ่ะเหมือนจะมีแฟคทอรี่เอ่กอกาะอ๋ออย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็โอเค มีหัวด้วเหรอโอเคของเริ่มต้นใช่ไหมแล้วก็อาวุธใหม่เหรอว,ว้าวนี่แบบ140ร้อยสี่สิบโอเคชอ็อปมดูซิมีอะไรให้ซื้อใหม่ครับ หอมมาเพียบเลยโอเคแล้วก็ขายไปเลยแล้วกันมันมีเยอะมากเลยเนะี่ยขายได้ป่ะโอเคขายไม่ได้โอเค ก็มาดูตรงนี้ครับวันนี้เราได้อัพเป็นแรงดีวนะโอเคนะครับวันนี้คงจบไปพีคที่นี้ก่อนนะครับผมไว้ต่ออีพีน้่นนะครับบ๊ายบายครับเยี่อเย่่